เราสามารถซ่อมสร้างเต้านมได้หลังตัดทิ้งเพื่อรักษามะเร็ง จริงหรอ พบกับ BDMS Health Me Please รายการที่จะทำให้เราสุขภาพดีไปด้วยกัน ทุกวันนี้หากพูดถึงวิธีการรักษามะเร็งเต้านมมีด้วยกันหลากหลายวิธีนะคะ พูดถึงเรื่องของการผ่าตัดบ้างก็มีเทคนิคใหม่ๆเข้ามา เพื่อเป็นทางเลือกเพื่อที่จะช่วยเยียวยาจิตใจของผู้ป่วยด้วย เรื่องก็เลยอยู่ตรงนี้ ตรงที่มีข้อมูลบอกต่อกันว่าเราสามารถเสริมสร้างเต้านมได้ หลังตัดทิ้งเพื่อรักษามะเร็ง เรื่องนี้จะจริงไหม เอาเป็นว่าเรารีบออกไปไขให้กระจ่างเพื่อให้เราสุขภาพดีไปด้วยกันกับ BDMS Health Me Please รีบไปกันค่ะ
จริงๆการรักษามะเร็งเต้านมนะครับ เราสามารถที่จะสร้างเสริมเต้านมใหม่ได้เลยนะครับโดยใช้วิธีต่างๆแต่หลักการจริงๆของการผ่าตัดเสริมเต้านมในผู้ป่วยมะเร็งเต้านมเนี่ยเราจะคำนึงถึงการรักษามะเร็งเต้านมเป็นหลักนะครับการผ่าตัดเสริมเต้านมเนี่ยเป็นอันดับรองนะครับเพื่อที่จะลดภาวะทางจิตใจที่จะทำให้คนไข้รู้สึกสูญเสียที่จะเสียเต้านมไปนะครับแต่ยังไงก็ตามการรักษามะเร็งเต้านมจะเป็นหลักก่อนนะครับการผ่าตัดเสริมเนี่ยสามารถทำได้ทั้งทำพร้อมกับการตัดมะเร็งเต้านมไปเลยหรือว่าอาจจะตัดมะเร็งเต้านมไปก่อนแล้วมาผ่าตัดเสริมทีหลังก็ได้นะครับการสร้างเต้านมใหม่เนี่ยมันมีหลายเทคนิคมากนะครับมีทั้งที่เราสามารถที่จะเก็บผิวไว้เยอะๆนะครับแล้วก็ใส่ซิลิโคนเข้าไปได้เลยหรืออาจจะถ้าผิวน้อยจริงๆเดี๋ยวนี้เราก็จะมีตัวเหมือนลูกโป่งนะฮะที่เราผ่าตัดใส่เข้าไปก่อนนะครับเพื่อขยายหนังแล้วเราถึงจะอาจจะใส่ตัวซิลิโคนเข้าไปตามหลังก็ได้นะครับทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราจะใช้วิธีไหนขึ้นอยู่กับทั้งคนไข้เป็นมะเร็งระยะไหนชนิดไหนแล้วก็เป็นมากน้อยแค่ไหนตรงนี้ต้องปรึกษาแพทย์ที่รักษานะครับเพราะว่า กลวิธีในการรักษาขึ้นอยู่กับความเชี่ยวชาญชำนาญของแพทย์แต่ละท่านที่ว่าจะใช้วิธีไหนในการรักษาแล้วก็อาจจะมีเครื่องมือหรือว่าระยะโรคของคนไข้ที่จำเป็นต้องพิจารณาทั้งโรคที่มะเร็งที่ต้องรักษาแล้วก็ระยะเวลา ที่จำเป็นต้องรักษาต่อเนื่องต่อจากนั้นว่าเราต้องพิจารณาคำนึงถึงหลายๆอย่างร่วมๆกันนะครับ
เพราะฉะนั้นเราสามารถซ่อมสร้างเต้านมได้หลังตัดทิ้งเพื่อรักษามะเร็งจึงเป็นเรื่อง จริงค่ะ คุณหมอบอกว่าวิธีการดูแลหลังการผ่าตัดเสริมเต้านมนั้นก็สามารถทำได้แบบการผ่าตัดทั่วๆไปเลยนะคะ ส่วนโอกาสเสี่ยงในการจะมีภาวะแทรกซ้อนก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเสริมด้วยซิลิโคนหรือว่าเสริมด้วยเนื้อเยื่อของตัวเองค่ะ ส่วนครั้งหน้าถ้าคุณมีเรื่องสงสัยเราจะรีบพาออกไปไขให้กระจ่างเพื่อให้เราสุขภาพดีไปด้วยกันกับ BDMS Health Me Please พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ